สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถครอบครัว SUV น่าใช้ 1 คันนะครับ กับ Honda CRV ครับ 2.0 Auto นะครับ ปี 2003 รถสวยสมบูรณ์ครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานราคาหลักหมื่น 99,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถโดยรวมสภาพงามมากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ สุดคุ้มแน่นอน SUV รถอเนกประสงค์น่าใช้มากๆนะครับ สวยๆ สภาพดีๆนะครับ คัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย ขับไกลได้สบายครับ ไม่ต้องกังวลเลยครับ คันนี้เช็คและเก็บงานมาอย่างดีนะครับ โดยรวมสวยมากๆนะครับ กับราคาที่เปิดนะครับ ใครกำลังหารถครอบครัวนะครับ 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้จัดไปเลยครับ กว้างขวางมีพื้นที่นะครับ สวยๆครับ ระบบไฟฟ้า Central Lock Airbag ABS Disc Brake 4 ล้อครับ กุญแจรีโมทนะครับ รถสวยมากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอน ใครสนใจนะครับ จัดไปครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2.0 VTEC นะครับ เปลี่ยนเครื่องวางใหม่นะครับ เป็นเครื่องรุ่นเดิมนี่แหละครับ เรื่องรุ่นเก่าเขาติดแก๊ส ก็ถอดออกไปเรียบร้อยนะครับ วางเครื่องใหม่เลย ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ ใช้งานได้สบาย เช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ มีจอมาให้นะครับ แล้วก็มีกล้องหน้ามาให้นะครับ รถสวยสภาพงามสุดคุ้มแน่นอนนะครับ 99,000 บาท รถอยู่ที่คลอง 3 ปทุมธานีนะครับ ปทุมธานี โทรเจรจาสอบถามนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน รับประกันว่าถึงบ้านทุกท่านแน่นอนนะครับ ถ้าจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ กล้าการันตีเอาเอกสารมาได้เลยครับ ว่าไม่ได้เงินผมจะคืนเงินให้เลยครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับคันนี้พี่ชายผมคัดเองเลยครับ ดูแลเช็คระบบมาเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจนะครับ จัดไปครับสุดคุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าผมไม่ กล้าจริงไม่กล้าการันตีการจัดส่งถึงบ้านนะครับ ไม่เอาชื่อตัวเองไปแขวนให้เสียแน่นอนนะครับ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับรองว่าสวยๆสภาพดีครับ กับรถมือสองคัดสภาพนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ แต่ที่แน่นอนคือท่านต้องเข้าใจรถมือสองในระดับหนึ่งนะครับ ท่านจะเอาเนียนเป๊ะสวยตรงทุกจุดเป็นไปไม่ได้นะครับ ฉะนั้นคันนี้โดยรวมคือสวยคุ้มแล้วก็น่าใช้มากๆนะครับ กับพื้นที่กว้างขวางนั่งสบายสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์ Honda CRV ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าอะไหล่เยอะมากๆเลยครับ แล้วก็ดูแลก็ง่ายครับ เป็นรถ Honda ครับ รถเจ้าตลาดอะไหล่หาได้สบายใจ กับราคาณปัจจุบันถือว่าสุดแจ่มเลยครับ 99,000 บาทนะครับ สวยๆครับ จะส่งทั่วไทยนะครับ บ้านใกล้บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางแค่ท่านโทร ติดต่อไปเลยครับ ขอรูปขอคลิปขออะไรก็ได้ครับ แจ้งมาจากช่อง A รถมือ 2 นะครับ ทาง YouTube นะครับ รับประกันการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการจัดส่งทั่วไทย รับประกันการโอนนะครับ ไม่ดีจริง ไม่แจ่มจริง ผมไม่กล้าการันตีนะครับ เสียชื่อเสียเงินแน่นอนถ้าไม่ดีไม่แจ่ม เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบนะครับ รับรองว่าการันตีครับถึงบ้านทุกท่านแน่นอน ท่านขอคลิปขอรูปวิดีโอกันให้มั่นใจได้เลยครับ ส่วนเรื่องการคัดรถเช็ครถการันตีผมกล้าทำให้ครับ รับรองว่าสภาพโดยรวมถือว่าคุ้มจบแน่นอนนะครับโต๊ะปิกนิกอยู่ครบนะครับ แค่รูปก็ถ่ายมาเยอะขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจไม่กล้าการันตีแน่นอนว่าพี่ผมคนนี้คัดรถดีมากๆนะครับ คัดแต่สวยครับ แค่ถ่ายรูปเนี่ยอย่างน้อยต้องมีชั่วโมงนึงครับถ่ายขนาดนี้ถ้าถ่ายคนเดียวนะครับ กว่าจะเก็บกว่าจะพับกว่าจะนั่นกว่าจะได้แต่ละมุม บอกเลยว่า เต็นท์ใหญ่ๆยังไม่ทำแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่กล้าถ่ายรูปเยอะขนาดนี้เลยนะครับ สังเกตดูได้นะครับ คนนี้จากปทุมนะครับคลอง3นะครับ ถ่ายรูปนี่เนียนกริบถ่ายทุกจุด มีอย่างเดียวที่ไม่ได้ถ่ายคือใต้ท้องเลยแหละครับ แต่ถ้าท่านต้องการท่านขอเลยครับ โทรขอเขาเลยเลยครับ รับรองว่าได้แน่นอนครับ จัดให้ทุกมุมครับ เนี่ยห้องเครื่องเนี่ยบางที่เขาถ่ายแค่2รูปนะครับ พี่ผมเนี่ยถ่ายทุกมุมถ่ายทุกจุดท่านจะเอาตรงไหนอ่ะไม่ต้องบอกเลยมีให้ครบนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ก็โทรเจรจาโทรสอบถามไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับด้วยตัวเองก็ได้ ไม่สะดวกเดินทางก็จะส่งให้ถึงบ้านนะครับ เนี่ยถ่ายมาครบนะครับ หน้าเดิมสติ๊กเกอร์เพจอยู่ครบ เอาเป็นว่าถ้าท่านสนใจนะครับ นานๆจะได้เจอสวยๆสภาพดีๆนะครับ ถ่ายมาให้ครบนะครับ เต็นท์ใหญ่ๆเขายังไม่ถ่ายขนาดนี้นะครับ แต่พี่ผมคนเนี้ยรถทุกคันถ่ายทุกจุด เก็บงานอย่างดี เช็คระบบเรียบร้อย จะส่งถึงที่รับรองว่าได้รถแน่นอน